นี่ครับภารกิจนะครับในการค้นหาร่างกำลังพลผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับยังคงดำเนินต่อไปนะครับล่าสุดนะครับยังค้นหาอีก8นายนะครับขณะที่ครอบครัวก็รับร่างทหารผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีธรรมทางศาสนานะครับ เมื่อวานนี้ครับเวลา 12:30 น.นะครับกองทหารเกียรติยศรับร่างพลทหารสราวุธนาดีกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับกองเรือยุทธการทัพเรือภาคที่1นะครับเดินทางกลับบ้านอย่างสมเกียรตินะครับโดยเจ้าหน้าที่ทหารเรือเคลื่อนย้ายร่างจากสนามบินอู่ตะเภาจังหวัดระยองมายังท่าอากาศยาน101นะครับก่อนจะใช้รถยนต์ลำเลียงศพไปที่วัดศรีประดู่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัด101นะครับที่เป็นบ้านเกิดของพลทหารสราวุธท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติที่มารับศพนะครับ ทางกองทัพนะครับได้จัดกองทหารเกียรติยศ1หมวดนะครับพร้อมด้วยเจ้าที่และก็กำลังพลมาร่วมพิธีรับส่งร่างอย่างสมเกียรตินะครับหลังจากนั้นครับเวลา 17:45 น.นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัด101เชิญพวงมาลาพระราชทานนะครับไปวางที่หน้าหีบศพของผู้เสียชีวิตนะครับ ในส่วนของผู้บังคับบัญชาฝ่ายทหารเรือนะครับประกอบไปด้วยนาวาเอกวรรณเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำแม่โขงเขตอุบลราชธานีเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือนำกำลังพลเข้าร่วมพิธี17นายนะครับ แม่ของพลทหารสราวุธนะครับนางละมุนนาดีนะครับเล่าถึงนาทีที่ขาดการติดต่อกับลูกชายนะครับว่าวันเกิดเหตุช่วงประมาณ2 ทุ่มเนี่ยลูกชายโทรมาบอกว่าเรือกำลังประสบอุบัติเหตุแต่ลูกชายปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โดยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับพลทหารสราวุธเนี่ยอยู่ช่วงกลางของเรือ กำลังมีเรือเข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วหลังจากนั้นก็สัญญาณโทรศัพท์ขาดหายกันไปนะครับแม่ก็ไม่คิดว่าลูกชายจะมาด่วนจากไปแบบนี้นะครับแต่ก็ยังภูมิใจในตัวลูกชายที่เสียชีวิตในหน้าที่นะครับขณะที่พ่อเองครับก็บอกว่ารู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกนะครับแต่อย่างน้อยก็ภูมิใจเช่นเดียวกันนะครับที่ลูกชายได้สละชีวิตเพื่อชาตินะครับ
คุยกับแม่เขานะ
ไปฟังเสียงพ่อนิดนึงฮะ
อืมครับ
ทำงานอยู่ก็เกิดเหตุบอกว่าอยู่ประมาณ น่าจะ2 ทุ่ม2 ทุ่มหน่อยๆล่ะ2 ทุ่มกว่า
อืมตอนนั้นคือเกิดเหตุแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับลูกก็บอกว่า คุยกับแม่เขานะพอผมไม่ค่อยคุย
อืมครับ
ทำงานอยู่ก็ ว่าปลอดภัยแล้วมีเรียกมาซอยแล้วบางทีอ่ะ
อ๋อ ครับ
พอจากนั้นก็ขาดการติดต่อเลยภูมิใจครับภูมิใจมากครับแต่ว่า ต้อง
หนึ่งใน8ลูกเรือที่สูญหายอยู่ตอนนี้นะครับก็คือต้นเรือพลับจำได้นะครับนาวาตรีพลรัตน์สิโรดม ก็เป็นลูกชายอดีตผู้ช่วยผบ.ทร.เนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้มีคนอยู่ใน TikTok เนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์คุณผู้ชมอยากให้ผู้ชมได้ดูนะฮะต้นเรือพลับเนี่ย ขอแฟนแต่งงานนะฮะเป็นคลิปที่คนแบบดูแล้วโอ้โห ซึ้งแล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
ใช่
นะแฟนสาวเป็นแอร์โฮสเตสนะครับแล้วเขียนข้อความแบบซึ้งมากเลยบอกคบกันมา7 ปีนะขอบคุณมากๆต่างคนก็ต่างทำงานแต่รู้ใช่ไหมว่า พลับมอบเวลาให้กุ๊กกิ๊กทั้งหมดขอสัญญาว่าจะสม่ำเสมอและรักตลอดไปแต่งงานกันนะนี่คือคลิปที่ออกมานะฮะยังคงพยายามจะค้นหาทั้งต้นเรือพลับและคนอื่นๆให้พบให้ได้นะครับความคืบหน้าก็มีทางไปพบ ชุดเหมือนกับ ผู้สูญหายไปพบศพลูกเรือหนึ่งรายนี้ยืนยันแล้วฮะที่หาดเกาะเสม็ดจังหวัดชุมพร เพราะอะไรฮะเพราะว่าแต่งกายเหมือนชุดหมีอะชุดหมีเหมือนชุดช่างและเป็นของลูกเรือจริงๆนะครับส่วนอีกศพที่พบบริเวณเกาะง่ามใหญ่จังหวัดชุมพรก็เช่นเดียวกันกำลังลำเลียงมาที่มูลที่สว่างราชศรัทธาธรรมสถานนะครับเพื่อจะตรวจอัตลักษณ์บุคคล ยังคงเดินหน้าค้นหานะครับก็ยังมีเรือหลวงราวีเรือหลวงบางระจันเนี่ยเข้าไปตัดอวนที่คุมเรือสุโขทัยและตรวจสอบน่านน้ำบริเวณนั้นโดยรอบชุดเดินเท้าก็มุ่งตามเกาะต่างๆนะฮะตอนนี้มีศพที่รอให้ตรวจอัตลักษณ์เนี่ย3 ศพนะครับและช่วงบ่ายก็จะมีการเคลื่อนนายทหารที่ยืนอัตลักษณ์10 นายไปที่กองบิน 5 เพื่อลำเลียงไปสนามบินอู่ตะเภาประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเย็นนี้ครับ
ครับขณะเดียวกันนะครับล่าสุดนะครับพลเรือเอกปกครองมนทาพลินโฆษกกองทัพเรือนะครับก็เปิดเผยรายชื่อนายทหารที่จะมีการเคลื่อนย้ายไปยังฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบทั้งหมด10 นายด้วยนะฮะ ส่วนกรณีที่สังคมออนไลน์เนี่ยนำเสนอข่าวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีนี้นะฮะ พลเรือเอกปกครองเนี่ยก็บอกว่ากองทัพเรือเนี่ยนะครับมีการตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆในการเร่งดำเนินการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องเพื่อหาสาเหตุแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับสรุปการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับณวันที่ 28 ธันวาคมเวลา 11:30 น.นะครับยอดกำลังพล 105 นายรอดชีวิตจำนวน 76 นายเสียชีวิตรวม 22 นายนะครับในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว 20 นายและก็กำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์เพื่อยืนยันตัวบุคคลอีก 2 นายขณะเดียวกันยังคงเหลือผู้สูญหายอีก 7 นายด้วยกันนะครับ
ไปที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับแหม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8